โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และสมุยพลัสโมเดลจัดขึ้นเพื่อเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เน้นเฉพาะผู้ที่ได้รับวัคซีนตามกฎหมายของประเทศไทย หรือได้รับการรับรองโดยองค์การอนามัยโลก มีการตรวจหาเชื้อผลเป็นลบ และต้องมาจากประเทศต้นทางที่มีความปลอดภัยหรือความเสี่ยงต่ำด้วย โดยเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้มีการยืนยันแผนเปิดเมืองภูเก็ตเพื่อรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบแล้วในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สามารถเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดในพื้นที่นำร่อง รูปแบบ เจ็ดบวกเจ็ด ภูเก็ต Extension ก่อนเดินทางไปยังพื้นที่อื่นในประเทศ แผนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้รับการอนุมัติภายใต้เงื่อนไขดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนักท่องเที่ยวจะต้องแสดงผลการตรวจโควิด สิบเก้า เป็นลบก่อนเดินทางไปยังจังหวัดอื่นส่วนสายการบินหลายสายได้มีการประกาศเที่ยวบินตรงไปภูเก็ต เช่น การบินไทย สิงคโปร์แอร์ไลน์ เอมิเรตส์ กาตาร์แอร์เวย์ อีวาแอร์ โคเรียนแอร์ ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปภูเก็ต ควรติดต่อสายการบินโดยตรง สำหรับอัปเดตเที่ยวบินปัจจุบันและข้อกำหนดการเดินทางทั้งนี้มีนักท่องเที่ยวสะสมในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และภูเก็ตเอ็กซ์เทนชั่นในช่วงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง ยี่สิบ กันยายน มีจำนวน สามหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ คน โดยมียอดการจองโรงแรมที่ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยของชาพลัสของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนรูมไนท์ ห้าแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คืน มียอดการจองเข้าพักในพื้นที่นำร่อง จังหวัดสุราษฎร์ธานี กระบี่และพังงา จำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คืนขณะที่นักท่องเที่ยวสะสมในโครงการสมุยพลัสโมเดล ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมโครงการแล้วเป็นจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบหก คน คิดเป็นจำนวนรูมไนท์ เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสาม คืน มียอดการจองรูมไนท์ล่วงหน้าถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสอง คืน จากจำนวนนักท่องเที่ยว แปดร้อยห้าสิบห้า คน ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก คนชาวเยอรมันจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน อังกฤษ หนึ่งร้อยห้า คน อย่างไรก็ตามการที่ภูเก็ตสามารถควบคุมการติดเชื้อไว้ให้อยู่ในระดับต่ำ และมีอัตราการฉีดวัคซีนให้อยู่ในระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในระยะเวลาสั้น ถือเป็นประเด็นความท้าทายที่ทั้งภาครัฐและเอกชนได้ร่วมกันดำเนินการ ถือได้ว่าโครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จและเป็นตัวอย่างให้หลายประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือมีพื้นที่เป็นหมู่เกาะ สามารถนำแนวคิดดังกล่าวไปใช้ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ด้วย